สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะเด็กๆหลายคนอาจจะอยู่บ้านนะคะอาจจะพบเจอกับคนแปลกหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาตัวรอดนะคะเมื่ออยู่บ้านคนเดียวและเจอคนแปลกหน้าจะมีวิธีการอย่างไรเราไปชมคลิปตัวอย่างกันได้เลยค่ะ s ซฟตี้กิ๊ตอนคนแปลกหน้าถูกใจจาน ลูกวันนี้เดี๋ยวแม่เนี่ยจะต้องไปตลาดค่ะเดี๋ยวจะทํากับข้าวเย็นนี้แต่ว่าหนูจะต้องอยู่ที่บ้านคนเดียวอยู่ได้ไหมคะลูกอยู่ได้ค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าหนูอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยหนูจะต้องห้ามไม่ให้คนแปลกหน้าเนี่ยเข้ามาในบ้านนะลูกว่าแต่คนแปลกหน้าคืออะไรเหรอคะคนที่แปลกหน้าหรอ,อเอาที่ไหนมาพูด คนแปลกหน้าก็คือคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเราไงคะไม่ใช่คุณพ่อไม่ใช่คุณแม่คุณตาคุณยายคุณป้าคุณนา้าคุณอาที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราอะคะอ่ะูเข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปพูดคุยด้วยเข้าใจไหมคะคะเดี๋ยวจะอันตรายอ๋อแล้วที่สําคัญเนี่ยหนูอ่ะต้องจําลักษณะของคนในครอบครัวแล้วก็เสียงบุคลิกท่าทางของคนในครอบครัวให้ได้เสียง,งคุณแม่เป็นยังไงคะเสียง <G ül> แหม่ต้องเสียงอย่างนี้แหะคะแล้วที่สําคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาชวนออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ควรไปนะคะลูกค่ะแม่แล้วอย่างที่สองเนี่ยหนูต้องจําเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้คะ่ะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเนี่ยหนูจะได้โทรหาคุณพ่อคุณแม่ได้ท,ทันทีไหนจาเบอร์คุณแม่ได้ไหมคะอ๋อศูนย์เก้ากระซิบบอกคุณแม่หน่อยสิคะ Aux, เก่งมากเลยค่ะโอเคเยี่ยมเลยเท่า <ift> น,นี้แม่ก็หายห่วงละอย่าลืมที่แม่บอกนะค่ะแม่ไปปะไปแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้คุณแม่ค่ะจะมาทดสอบน้องถูกใจค่ะว่าจะแก้ไขสถานการณ์ที่เจอคนแปลกหน้าได้ยังไงบ้างนะคะแล้วจะจำที่คุณแม่เนี่ยบอกและสอนไว้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าแต่งตัวกันค่ะ เดี๋ยวให้ป้าเข้าบ้านไปก่อนเดี๋ยวป้าจะบอกมแ,<ห>แม่หนูว่าค่ะชื่ออะไรอืมป้าเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนหนูแม่หนูแเลยจ้าอี่ป้าเอาขนมมาฝากด้วยนะลูกมันคจ้า,จานี่แมอยากได้เลยสิแม่หนูบอกว่าห้ามรับอของอจากคนแปลกหน้าคนอื่นที่ไหนแล้วจะลูกป้าไม่ได้มีแค่ขนมนะป้า ยาพูดเย็นจริงเลยเด็กคนนี้งสงสัยจ,จะไม่ได้ผลเฮ้ยเดี๋ยวต้องเจออีกวิธีนึงมแม่ไม่ได้ผลอย่างงี้ต้องลองเปลี่ยนอีกสักชุดหนึ่งค่ะหนูหน <c oughs> <c oughs> ูแม่สั่งต้นไม้ไว้อะลูก <c oughs> มาเร็วเๆเปิด <c oughs> ให้น้าต้นไม้เขาไปวางในบ้านหน่อยเ,ออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรบอกแม่ให้แมค่ค่ะโอ้ยไม่ต้องโทรหรอกนี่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 มาตามที่อยู่เนี่ยแต่มา มีสิมองไกลขนาดนั้นมองเห็นได้ยังไงแล้วเนี่ยอยู่กันกี่คนนะฮะแม่หนูบอกว่าห้ามบอกค่ะโอ้ยจะเป็นอะไรไปล่ะเนี่ยจะได้เช็คไงว่าเนี่ยสั่งต้นไม้มาเนี่ยส่งถูกหลังพูดยากจริง<ม>เด็กคน<อ>นี้ค่ะไม่เอาท้างั้นหนูโทรหาคุณแม่ดีกว่าไม่ต้องโทรจะโทรทำไมฮะไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วหนูกำลังโทรหาแม่อยู่ไหนอ่ะเห็นมีใครโทรมาเลยไหนดูสิโอ้โอ ถูกใจนี่แม่เองจ้าเปิดประตูให้แม่หน่อยอ๋อแม่เหรอคะอามามามาเปิดประตูให้คุณแม่หน่อยค่ะโอ้ยเมื่อไรจะแย่อยู่แล้วเนี่ยดีมากเลยจ้ะลูกที่เชื่อฟังที่แม่บอกนะมาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเร็วถูกใจเก่งมากๆเลยค่ะ เนี่ยคุณแม่อยากจะทดสอบสถานการณ์ที่แบบว่าหนูเนี่ยถ้าเจอคนแปลกหน้ามาเรียกแล้วก็ให้เปิดประตูเนี่ยที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ยหนูจะทำยังไงตกใจไหมคะลูกตกใจมากเลยค่ะแต่หนูต้องมีสติโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะเราต้องตั้งสติเลยค่ะและที่สําคัญเนี่ยไปพูดไปคุยไปเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเข้าใจไหมคะค่ะแม่ าเเละกยค่อแม่ค่ะว่าแต่กับข้าวละคะโูคิดดีอะช่วงเนี้แม่เห็นว่าต้นไม้อะเขากำลังแบบว่าอินเทรนนะลูกแม่ก็อยากเป็นยาย่าแม่ซื้อต้นไม้มาอยากถ่ายรูกกับต้นไม้ค่ะลูกมาถ่ายรูปกับต้นไม้ให้แม่หน่อยนะถ่ายถ่ายเธอค่ะเพราะว่าต้นไม้จะได้ลดละ